ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dear Bebe นะคะตอนคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สองของวิดีโอแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ในลุคที่เราแต่งวันนี้นะคะ จะมีความเป็นแบบดูโตขึ้นมานิดนึงเนาะ ดูมีความเป็นดูเป็นสาวขึ้นมาต่างจากลุคแรกที่มีความเป็นธรรมชาตินะคะลุคนี้ก็จะมีเป็นความเป็นสาวขึ้นมาเนาะ ซึ่งแต่งยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ
กันเดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มเติมการแต่งหน้านะคะ ก็คือตอนนี้ด้วยความที่เราไม่ค่อยได้แต่งแบบนี้สักเท่าไหร่เนาะก็อาจจะมาไม่ดีเท่าที่ควรแต่ก็ขอบคุณและความคมมากกว่านี้นะคะ เราจะใช้สีม่วงเข้มตัวนี้นะคะ สีม่วงเข้มตัวนี้นะคะเติมลงไปนะคะ นี่นะคะหางตาล่างนะคะ ประมาณนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งด้วยนะทุกคน เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวข้างบนนะคะ เราจะใช้มือนะ เพราะว่าเนื้อบางตัวเนี่ยเป็นเนื้อของดินน้ำมัน เราไม่สามารถที่จะใช้แปรงมันจะไม่ค่อยติดนะ สีนี้นะคะ ทาลงไป แล้วก็เอาสีเบรกนะคะ สีตัวนี้นะคะ ทับตรงหางตาล่างไปเพื่อที่จะเบนให้สีมันเข้าที่นะคะ แล้วความที่เมื่อกี้เราจะทาเยอะไปแล้วมันแบบ มันมากเกินไปเนาะ แล้วก็จะใช้ สีเบจตัวนี้เป็นให้มันเข้าที่ประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้จะดูเข้มไป ฝั่งนี้ก็จะปกติแล้วกลับมาเบนอีกด้านหนึ่งด้วยค่ะ ตาทำตาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะมาเขียนคิ้วกันนะทุกคน แล้วก็ขออนุญาตข้ามขั้นตอนการเขียนคิ้วไปเลยนะ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะเขียนคิ้วเป็นในรูปแบบของตัวเองอยู่แล้วนะคะ
โอเค หลังจากที่เราเขียนคิ้วกันเสร็จนะคะ เราจะมาปัดแก้มเพิ่มกันนะคะ แก้มที่ใช้เนี่ยใช้เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ มีความปนส้มนิดๆ แต้มลงแบบเบาๆ แต้มให้มันเฉียงขึ้นนะคะ ประมาณนี้ จมูก เพิ่มสีสันตรงจมูกด้วยกัน สีนี้นะคะ ตรงปลายจมูก เราจะไม่ไลฟ์นะคะ เพราะว่า มันจะ ไม่ โอเค ประมาณนี้ บริเวณฝีปากด้วยหนึ่งจุด โอเค มา ต่อไปเราจะมาทาลิปกันนะคะ ลิปที่ใช้ตัวแรกจะเป็นสีแดงนะคะ สีอย่างนี้นะทุกคน สีแดงเลย ทาด้านในนะคะ ประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะใช้เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้สีสวยมาก แล้วก็เข้าได้ทุกสถานการณ์นะคะ ที่ทาสีแดงเพื่อให้ปากมีความเป็นกระจับมากขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแบบนี้ นะ ไม่ต้อง
ทาทั้งหมดนะคะก็คือแตะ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  ด้านนอกเนาะ ประมาณนี้นะคะ เรามาแปลงโฉมกันสักนิดดีกว่าตอนนี้หน้าได้แล้ว เราจะมาทำผมกันให้ดีแล้วก็ มาดูลุคสุดท้ายกัน ที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เพิ่มไข่มุกเข้ามาเพื่อให้ ด้วยความที่ตาเราเฉี่ยวแล้วเราก็จะเพิ่มความหวานเข้ามานิดนึงเนาะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามด้วยนะคะ ก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ